สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจรับผิดชอบ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับโรงเรียนในสังกัด โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ที่จะต้องได้รับการสนับสนุนส่งเสริม เพื่อให้โรงเรียนสามารถบริหารจัดการ และจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ เป็นไปตามนโยบายการบริหารจัดการ โรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านการอ่านการเขียนของโรงเรียนขนาดเล็ก การมีทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาดังกล่าว จัดแสดงในรูปแบบของนิทรรศการ งานซิมโพเซียม Best Practice สองพันยี่สิบสี่ โรงเรียนสุขใจในเมืองผาสุก พิธีเปิดงานซิมโพเซียม Best Practice สองพันยี่สิบสี่ โรงเรียนสุขใจในเมืองผาสุก การขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา โรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ณ หอประชุม โรงเรียนอนุบาลพังงา โดยดรจอมขวัญนครไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา เป็นประธานในพิธี และมีผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด และผู้มีเกียรติในจังหวัดพังงามาร่วมงาน ประธานในพิธี ดรจอมขวัญนครไทยสงฆ์ให้เกียรติเยี่ยมชมนิทรรศการของโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้บริหาร ครูผู้สอนและนักเรียนที่นำผลงานมาจัดแสดงนิทรรศการในครั้งนี้ โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ได้นำผลงานด้านการสร้างงาน สร้างอาชีพ มาจัดแสดงในงานนิทรรศการ และหนึ่งในงานอาชีพของนักเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา คือการออกแบบเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย ที่นำมาแสดงในครั้งนี้ และยังได้รับเกียรติจากประธานในพิธี ดรจอมขวัญนครไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ร่วมเดินแบบกับนักเรียนในงานด้วย